XRP นะครับเหรียญหลักมา XRP ดูที่ XRP เป็นไง โอ้ XRP จำได้ไหมนะครับรอบที่แล้วผมบอกว่าไง เอามาดู week มาดู week ผมเคยวาดไว้ว่าไงผมบอกว่าเนี่ยทดสอบไปกี่รอบมา1 2 3ผมบอกว่าเฮ้ย XRP เนี่ย นะครับ เนี่ยโอกาสที่มันจะมาเนี่ย 1.4 เนี่ยมีสูงฟังแล้วตั้งสตินิดนึง ตั้งสตินิดนึงนะ ผมบอกว่าโอกาสที่มันจะไป 1.4 มีสูง นะครับ มีสูงเพราะอะไร MACD ตัดแล้วนะ RSI อยู่เหนือ โซนนะอยู่ไม่ต่ำด้านล่างนะอยู่โซนบนนะ MACD ตัดแล้วนะตัดดูบนลายน้ำด้วย นี่ดู week นะไม่ได้ดู day นะดู week นะ เพราะฉะนั้น XRP นะใครที่บอกว่ามันตายมันไม่ตายมันไม่ตายง่ายๆ เพราะฉะนั้น XRP ครับ ไม่รู้นะว่าเหรียญอื่นยังวิ่งแบบบ้าคลั่งได้เลยอ่ะ XRP เกิดมาตั้งกี่ปีอ่ะทำไมอ่ะมันจะมาเนี่ยกลับมาที่ high สูงสุดของมันเนี่ยไม่ได้อ่ะ เนี่ย high มันอยู่เนี่ย ซื้อเถอะก็บอกไปซื้อตั้งแต่ตรงนั้นไม่มีใครซื้อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นยอดนี้ก็สวยนะครับพูดแค่นี้แหละนะครับก็ไปคิดกันเอาเนาะส่วนใครที่จะเทรดนะครับเทรดสั้นสำหรับเหรียญนี้ นะฮะก็ดูด้วยนะครับ ยังนะครับสัญญาณไม่มีนะยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับว่าจะร่วงนะยังไม่มีสัญญาณนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะ แล้วก็เทรดสั้นนะครับมันก็ยังทำเป็น up trend อยู่ ถึงแม้ว่าเทรนมันจะน่าเกลียดไปนิดนึงก็ เล็กมากเลย นะครับแต่ก็ถือว่ายังเป็นเทรน นะครับยกตัวขึ้น เนาะก็ดูไปนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นต่างผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเกลียดเหรียญ XRP ไหมผมไม่รู้มันจะดีไหมไม่ดีหรือยังไงผมไม่รู้ผมรู้ว่าผมเทรดแล้วได้กำไรก็โอเค นะครับก็เราเป็นนักเก็งกำไรเราก็ต้องตอบตัวเองให้ชัด เนาะ ตั้งสติด้วยนะครับไม่ต้องถึงขั้นขายบ้านขายรถนะฮะผมไม่ได้ชี้นำให้ไปซื้อนะแต่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไป นะครับทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับแล้วระหว่างที่มันจะไปแน่นอนครับมันก็จะมีเส้นทางที่ไม่ได้สวยงามเสมอจำไว้ระหว่างที่เราเทรดระยะยาวเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการเดินทางของระยะยาวก็จะมีทั้งลง ขึ้นแล้วก็ sideway นะครับ downtrend uptrend sideway จะต้องเกิดขึ้นบนเหรียญ XRP อยู่แล้วและทุกเหรียญก็เกิดครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับตรงนี้ด้วยในขณะที่เราซื้อตรงนี้เรามองว่ามันเป็น uptrend ถ้าจังหวะหนึ่งมันเป็น sideway เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นด้วยหรือถ้าจังหวะหนึ่งมันร่วงลงมาบ้างเราก็ต้องยอมรับด้วย นะฮะแต่ถ้าเรามองภาพใหญ่ เราเห็นอะไร เราเห็นอะไรเราเห็นสัญญาณมันมาเราเห็นอะไร เราดูภาพใหญ่ใจเราก็ต้องนิ่งด้วย คิดจะเทรด time frame ใหญ่ใจคุณต้องถึงด้วย นะครับไม่ใช่ใจฝ่อย่อนิดนึงขาย นะ ใจฝ่อเนี่ยเข้าใจว่าใจฝ่อคือแบบย่อลงแล้วเฮ้ยมันย่อ อย่าไอเหรียญลิฟต์นะฮะ บางคนโอ้โหซื้อถูกแล้วพอย่อลงมากระทุ้งหน่อยขายแม่งในใจไม่เอาใจไม่สู้ นะครับ คิดจะเล่นคำใหญ่ใจต้องนิ่งนะผมบอกเลย นะใจต้องนิ่งให้พอ นะเพราะฉะนั้นเคลียร์นะ XRP บอกแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับถามว่าแนวรับอยู่ไหนอ่ะไปดูแนวรับมันแล้วกันนะ แนวรับอยู่ไหนนี่ฮะ แนวรับแข็งโป๊กเลยนะผมบอกกันนะนี่คือแนวรับ นี่ยืนเหนือแนวรับนะ ฮะทดสอบไป1 2 3รอบนะ ทดสอบ3รอบนะไอ้เส้นนี้นะ คอยดูเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ นี่นะทดสอบไป3รอบนะเส้นนี้นะแต่พังเส้นนี้ได้ครับ คุณจำไว้เลยนะคุณจะได้เห็นไม่รู้อ่ะ Bitcoin ว่าแน่ XRP ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะถ้าพังได้นะพังนี่ฮะเราจะมาเจอกันที่ยอดนี้ XRP นะครับอ่ะมาถึงเหรียญสุดท้ายนะครับ เวลาหมดพอดี <laughs> ถึงเหรียญสุดท้าย ต้องดูระยะยาวนะครับ ถ้าจะถือเราก็ต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะ ถ้าเราวิเคราะห์ไม่เป็นมันก็ยากอ่ะไปดู ADA นิดนึงมา ADA เป็นเหรียญที่หลายคนสนใจมาก ADA นะครับจำได้ไหมผมบอกให้ซื้อตั้งแต่ตรงนี้ นะฮะเนี่ยมีใครซื้อตั้งแต่ตรงนี้บ้าง ผมบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้า ADA ปิดเหนือไฮนี้ได้นะเตรียมนะ มันจะไปนะ Bitcoin 2อ่ะ ADA ผมบอกแล้ว นะครับแล้วไปจริงๆ ขึ้นบ้าข้างเลยขึ้นไม่ลืมหูลืมตาขึ้นน่าเกลียดอ่ะดูดิขึ้นแท่งเดียวขึ้นแบบโอ้โห ดูดิ ขึ้นน่าเกลียดอ่ะ ดูดิ และใครนะครับที่ซื้อตั้งแต่ตรงนี้ อยากซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะ จำได้ไหมที่ผมเคยบอก ถ้า ADA ปิดเหนือเนี่ยและปิดเหนือจริงๆฮะปิดเหนือมีการย่อทดสอบนิดนึงฮะแล้วไปเลยครับ ไปเลยฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคนที่จะซื้อ ADA ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับมันสูง นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะเทรดไปดูสิ สูงมากโอ้โห เป็นไง ADA โอ้เกิด bearish divergence นะฮะระวังด้วย อ้าว หายไปแล้ว มาเอาใหม่ RSI เห็นไหมเนี่ย นะครับเกิดเป็น bearish แล้ว นี่เกิดเป็นไดอ้าวผิดเส้น โทษที เกิดเป็น อ่าฮะ short ครับเปิด short ครับไม่ต้อง long ฮะใครจะ long ช่างเขา นะครับผม short อะตอนนี้ผมไม่ long อะADA นะ MACD ตัดแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆเห็นไหมดู Divergence เป็นเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะฮะ ผมบอกนะว่าเหรียญนี้ไม่ควรจะเปิด long นะครับควรจะเปิด short ใครเทรด short เป็นก็ไปเทรด short นะครับใครที่เคยเรียน margin กับผมนะครับก็ไปศึกษาไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับจะสอนวิธีการเปิด short อยู่นะครับเนื้อหาอัปเดตใหม่ให้แล้วน้องวิธีการเปิด short position นะครับเหรียญนี้นะครับ short นะเน้นไปที่ short นะครับแต่ถ้า time frame ใหญ่นะครับใครมีของก็เตรียมขายได้แล้ว นะเตรียมขายได้แล้วนะครับตรงนี้ เกิดอะไรเนี่ยชัดเจนนะครับ inside bar เกิด engulfing เกิดเป็น engulfing นะครับ confirm นะครับยกตัวขึ้นนะครับแท่งนี้ปิดแบบนี้นะฮะก็ ร่วงละเดี๋ยวร่วงละนะครับต้องรอหลุดเทนนิดนึง ADA เนาะ รอหลุดเทนนะครับรอหลุดเส้นนี้นิดนึง เนี่ยถ้าหลุดนี่ลงมาก็ confirm ชัดเจนแล้ว นะครับว่าร่วง เนาะ ADA short มา BNB ต่อ นะฮะ เหรียญเทพเจ้า <laughs> เหรียญเจ้าของ Binance มาดูกัน week เลยนี่ฮะ ดู week ครับเห็นอะไรบ้างโอ้โห ไปไม่ลืมหูลืมตาแล้วครับ week นะครับ เบรกได้ก็ไปเลยฮะ โอ้เป็นไงนะครับหลายหนังสือหลายเล่มมักจะเขียนว่าไงเบรกแล้วเดี๋ยวมันต้องลงมาทดสอบลงมาทดสอบลงไหมเนี่ย ไม่ลง คุณอย่าเอาทฤษฎีที่คุณเคยอ่านตำราที่ไหนหนังสือที่ไหนมาใช้กับคริปโตนะมันใช้ไม่ได้ นะฮะคุณบอกว่าคุณเคยเทรดหุ้นมูลค่าที่แท้จริงมันต้องสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงไม่สนนะ โลกคริปโตไม่สนว่ามูลค่าที่แท้จริงของคุณคืออะไรฮะตราบใดที่มนุษย์เชื่อครับคนเชื่อ community เชื่อครับ ขึ้นได้หมดฮะ ขึ้นหมดฮะดูดิ เนี่ยคนเชื่อไง คนศรัทธาในเหรียญ BNB ไง มันเลยขึ้นอย่างนี้ไงมันไม่สนใจหรอกว่าหลักเศรษฐศาสตร์หลักอะไรของคุณมันใช้ไม่ได้นะฮะ <laughs> โละตำราทิ้งไง ทำไมผมถึงได้พยายามเขียนได้ตำราคริปโตศาสตร์ขึ้นมา เพราะคุณจะได้เห็นมุมมองที่มันแตกต่างครับ นะฮะตำราทั่วไปบอกว่าเบรกเฮ้ยรอมันย่อก่อนก็ซื้อนะครับ <laughs> แล้วเป็นไงมันย่อให้คุณไหมเนี่ยไปเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ประสบการณ์สำคัญมากนะครับแล้วก็จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้น BNB นะฮะ สูงเกินไปแล้ว นะครับที่จะไปเทรด นะครับสัญญาณโอ้นะฮะออกให้ห่างนะเหรียญนี้อย่าเพิ่งไปเทรดมันตอนนี้ใครที่มีของนะครับเยอะสัญญาณยังไม่มานะครับสัญญาณยังไม่มานะใครที่มีของก็ถือไว้ก่อนนะครับยังไม่รู้ว่ามันจะลงตอนไหนนะครับ RSI อาจจะรอ RSI ขึ้นมาระดับนี้ นะ RSI ขึ้นมาระดับนี้สักโซนเนี้ย นะครับแล้วก็อาจจะร่วงแล้ว นะผมคิดอย่างนี้นะ เกิดเป็น divergence เนี่ยโซนนี้ แบบนี้ นะครับแต่จะขึ้นตรงไหนอันนี้เราไม่รู้อาจจะขึ้นแค่นี้ก็ได้ เนี่ย แล้วร่วงเลยนะครับเพราะ MACD มันก็บอกแล้ว นะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้มีของก็ขายออกก่อนเนาะไปรอเก็บของถูก นะครับ BNB ก็ ETH เมื่อกี้ผมเปิดไปยัง ETH บ้างมาดู ETH 1นะครับ ETH เห็นชัดเจนนะเป็น pattern นะครับ เดี๋ยวเอาเส้นออกก่อน ให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนETH นะครับจุดซื้อที่ดีเนี่ย มันจะอยู่โซนนี้นะครับคือมันขึ้นไปมันลงมาทดสอบนะครับเป็น pattern นะฮะก็คือจุดซื้อที่ดีก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้จุดขายอยู่โซนนี้นะครับซึ่งเนี่ยผมตีกรอบไว้เนี่ย นะครับ ตีกรอบไว้นะครับทุกคนก็จะเห็นภาพแบบนี้ซึ่ง เกิดเป็น divergence แล้วด้วยนะฮะ bearish divergence นะครับ แป๊บหนึ่ง bearish divergence นะครับตรงนี้เราต้องดูให้มันชัดเจน ดู โมเมนตัมยกตัวขึ้น เทรนเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ นะครับ แต่ indicator หัวลงนั่นหมายความว่านี่คือสัญญาณ bearish divergence ครับ นะฮะนี่อาจจะเกิดการขายตรงนี้นะครับ Ether นี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับดู week นี่ โอ้นะครับ ดู week จำได้ไหมที่ผมบอกว่า Ethereum ถ้าปิดเหนือเมื่อไหร่ นะครับปิดเหนือ high นี้ได้เมื่อไหร่นะครับเตรียมตัวครับ Bitcoin ครับ Bitcoin 2 อีก 1 เหรียญครับ ADA Ethereum ครับแล้วเราจะได้เห็นว่า Ethereum ระเบิด สูงมาก เป็นยังไง นะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นของมันผมก็บอกไปแล้วจุดเริ่มต้น ถ้าถือยาวนะ ถือยาวนี่คือจุดเริ่มต้นของมัน ที่มันจะไปแต่ถ้าคนเทรดนะครับตอนนี้ยังไม่ควรเทรดก็อย่างที่บอกนะครับ 4H มันส่งสัญญาณแล้ว เนี่ย divergence เกิดตรงนี้แล้ว bearish divergence ถอยก่อนนะครับรอก่อน นะฮะเนี่ยเกิด bearish divergence แล้ว นะครับ แล้วก็ตัว MACD ก็ตัดกันยังไม่ขึ้นเลย เนาะ นะครับสำหรับ ETH นะครับส่วนราคาระยะยาวไปต่อไหมไปต่อมั่นใจมากนะครับแต่การที่จะไปต่อได้แน่นอนครับเส้นทางจะต้องมีอุปสรรคอาจจะไซด์เวย์อาจจะพักตัวอาจจะ ร่วงก่อนย่อก่อนก็ต้อง เทรดเดอร์ก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ไป ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับให้ทุกคนเอาเทคนิคที่ผมให้ไปนะครับไปใช้นะครับบางเหรียญก็ระยะยาวผมก็จะบอกว่าระยะยาวนะอย่างเหรียญที่ผมให้ไปนะครับอย่างเช่น XRP นะครับเป็นเหรียญระยะยาวเนาะที่ผมมองว่าเฮ้ยเหรียญของเจ้าใหญ่นะครับมันจะตายง่ายๆมันไม่มีทางอะนะครับมูลค่ามันเป็นพันๆล้านอะหลายพันล้านอะมันไม่ยอมตายง่ายๆก็ให้ทุกคนนะครับเทรดอย่างมีสติเทรดกันอย่างระมัดระวังนะครับที่สำคัญจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับต้องลงทุนในความรู้ตัวเองก่อนเสมอ เนาะไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้นะครับ รีบร้อนนะครับเชื่อคนนู้นคนนี้มันก็พลาดขาดทุนนะถึงแม้ว่าเราจะได้กำไรช่วงแรกๆมันก็ฟุกครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเทรดได้ด้วยตัวเองแล้วก็ได้กำไรด้วยตัวเองเพราะฝีมือตัวเองมันจะภูมิใจมากกว่า เป็น <laughs> เหรียญไม่น่าเทรดอย่าไปเทรดมัน บายครับทุกคนโชคดี